อยู่ที่ บ่อหงส์นะครับกำลังให้อาหารหงส์
บ่อหงเลยเหรอ
นี่ดูหงส์นี่
อยู่
หงสวยมากค่ะ
คุณน้องลองให้กับมือไหมแต่มันจะงับนิ้วนะ
นี่คุณน้องนะคุณน้องหมอเสง
งับนิ้วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
แต่มันไม่เจ็บเท่าไหร่แต่มันก็เจ็บนิดนึง
งับนิ้วแต่ไม่เป็นไรแค่นิ้วก็จะลดเหลือ4 นิ้ว
ระวังแหวนเพชรติดไปด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวพี่นิดเดียวนิดเดียว
ต้องฉีกให้นิดนึง
ไม่เอาพี่หมี
นี่ลองโหมันไม่เป็นไรนี่
อันนั้นเล็กไปถ้าเล็กไปมันจะงับนิ้วต้องใหญ่ใหญ่นิดนึง
นี่อย่างนี้
ต้องเอาฉีก
ประมาณนี้มัน
ลอง
จะโดนขนมปัง
ไม่หรอกนี่
ไม่เป็นไรเป็นการเมตตาต่อสัตว์
นี่มาแล้ว
เมตตาอยู่แต่กลัว
มานี่เลย
อ่ะแม่
สวัสดีครับทุกคน
มันเงียบมือโอ้ยตรงนี้ไม่ถึง
ผมเพื่อนมินหมีเอง
นี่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 
อุ้ยมีตรงนู้นด้วยไง
ใช่
นี่นี่
ตอนนี้
มันหงคนละสายพันธุ์
นี่พี่น้องแบบนี้จับอย่างนี้ไม่ถึง
อาจารย์กำลัง
จริงๆไม่ถึง
มาดูที่นะครับ
อย่าปล่อยนะ
แล้วก็
นี่ มันจะมองไม่ค่อยเห็น
กำลังให้อาหารหงส์เดี๋ยว
เห็นไหมพี่น้องมันไม่ถึง
อนาคตเราจะได้เห็นอาจารย์ไลฟ์คู่กับบรรดาหงส์นะครับนี่หงส์ตัวใหญ่มาก
อ่ะคุณเจมไปบ้างคุณเจมไป
มีสีดำ
พี่
บ้าง
ด้วย
หมีลองเอาตัวเทียบดีว่าตัวกับหงส์ตัวใหญ่เท่าไหน
มานี่ลูก มาแล้ว
นี่
โอ้ยมันหนีบมือ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เนี่ย
หงแดกขนมปังนะจ๊ะขนมปังอะไรนะแอโร่
เอโร่ เอโร่ครับ
แดกดีกว่าพวกมึงอีกนะกูจะบอกให้ เอาขนมปังมาอยู่บนตัวมันวะ
มีเป็ดด้วยครับเนี่ยอาจารย์
ทนายลองยื่นในมือมันจะแต่ว่า
เป็ดน้อย
นี่หงดำ
มันจะเดินมันจะกลับมางับนิ้วนิดนึง
นี่หงดำ นี่ครับหงดำ
เดี๋ยวมันมา
หงดำตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่เหมือนหงขาว
หงดำตัวมันจะเล็กหน่อย
ทำไมไม่อิ่มกันหรือไง
อันนั้นห่านนู่นห่าน อยู่บนในเล้า
ไม่อิ่มกันหรือไงเนี่ยฮะไม่อิ่ม
เราดูเขาทำขนมปังหมดยัง
นี่ครับ
เนี่ยให้เอาให้ทนายป้อนห่าน
ให้แล้วป้อนไปแล้วมา ให้มึงงับนิ้วหน่อย
เอาแค่ห่อที่แกะแล้วนะ ลองหยิบมา เขาทำเป็นกรงแบบนี้นะแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้อยู่หงขาว
นี่ครับคุณเจมส์
จะไปแทะทำไมอ่ะ
นี่หงดำ
นี่ครับอาจารย์
ไปแทะทำไมโกง
ทนายให้
อ่ะแม่
ครับขอบคุณครับ
ขนมปังเขาหมดแล้วครับอาจารย์
นี่
หมดแพ็คแล้วครับอาจารย์
เอาเป็นอาหารหงส์หมดแล้ว
โอ้ยนิ้ว
มันแง้มนิ้วอาจารย์มันแง้มนิ้วอาจารย์
อาจารย์โดน หงสวบ
ไอ้ฝั่งนี้เหมือนจะตัวใหญ่กว่าฝั่งนี้
หงสวบนิ้วอาจารย์เข้าไปแล้วครับ
คุณเจมส์บ้างไหมมา
ไม่เป็นไร
เนี่ย ไอ้กินแล้ว
พี่หมีทำเลย
มันแง้มนิ้วแง้มนิ้ว
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกอะไร
นอนนี่นอนดูคุณแม่แม่อาจารย์กำลังให้อาหารหงส์อยู่เนี่ยครับเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ถึงยาง
หงส์ตัวใหญ่มากเลยเนาะแม่
ใช่ค่ะ
เป็ด
นี่หงส์หรือห่าน
อันนี้หงส์ค่ะ
อันนี้หงส์
หงส์
ห่านยืนอยู่นู่นนะ
อ๋อ
ให้เป็ดกินบ้างนะ ให้เป็ดกินบ้าง
มีใครอยากดู น้อง นี่อาจารย์ครับ
มากมากยิ่งอยู่ในช่วงหน้าหนาวบางที
นี่ป้อนหงส์เนี่ย
ผมบอกให้เอามือไปให้มันแง้ม นี่คุณเจมส์ ตรงนี้เห็นชัดเลยอ่ะ
เห็นหงส์เหรอ
เห็นหงส์
มันจะมาจากออสเตรเลีย
ปีกมันจะโค้งๆหน่อยนะ
แล้วหงขาวมันจะมาทาง
อาจารย์ครับนี่ครับ
ฮอลแลนด์
หมดแล้วเนี่ยครับ
ให้เลยให้เลยให้คุณเจมส์ให้ก็ได้
ต่างประเทศจะเห็นหงพวกนี้
อาจารย์ให้เลยครับ
คุณเจมส์ให้บ้าง
พวกหงส์ดำนี่มันออกลูกได้บ่อย
ไม่เป็นไรให้เลย
คุณมา
นี่
ๆเพราะ
เอาแล้ว
ให้เลย
มันเขตร้อน
เรางี้นำเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ซื้อที่ฟาร์มตอนก่อนฟาร์มเขาก็ import เข้ามาเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ห่านหงส์ดำเหมือนกัน
เพราะตอนที่พี่ซื้อมาเนี่ยเขา
โอ้โห
สวัสดีทุกคน
มืด
มาจาก
นะครับ
มาก
เมืองนอกเลยซื้อที่
แล้วปากเขาเป็นสีแดง
เร็วพี่หมีมา
ฟาร์มแต่ซื้อมาอย่างละคู่
ไม่ผมมืดมาก
ทักทายทุกคนเร็ว
ของออสเตรเลียใช่ป่ะคะ
ดำนี่จากออสเตรเลีย
สวัสดีครับ
มันเหมือนกันหรือเปล่า
วันนี้เรามา
คุณน้องซื้อไปเลี้ยงบ้างสิ
ยามดึกเพราะว่าพาอาจารย์มาดูที่นะครับ
โอ้ยอยากได้อ่ะเขาไปเลี้ยงตรงไหน
เหมือนค่ะเหมือน
เหมือนผมกำลังเข้าสิงคุณ
อ่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกไงขุดบ่อ
เจมส์ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อะไร
เออต้องขุดบ่อแล้ว
บนภูเขา
นี่พี่หมี
อันนี้เหเอามาปล่อยให้เขาให้เขา
สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันที่ 2นะครับวันที่ 2สิงหา
ค่ะ ต้องไปตัด เชื่อมสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ
ที่หมอเสง
ไอ้ปีกตัวนี้เป็นอะไร
ให้ลูกน้อง
ฟินเนเล่มากหงสวยมากไปดูเร็ว
ปีกมันไม่ค่อยสมบูรณ์ปีกมันชี้
หงปากแดง
มันคล้ายๆกับว่า
หงปากแดงสวยมากอ่ะ
ตอนพ่อแม่มันนี่จะ breeding
เดี๋ยวไปดูอาจารย์ดีกว่า
ชิดไป
นี่ไงให้ดูคุณพี่ที่เป็นคนเลี้ยงนะคะ
อาจารย์ครับอาจารย์ยังไม่ให้ตรงนี้เลยครับ
อันนี้ คุณพี่นะครับที่เป็นคนเลี้ยงเป็นเจ้าของที่ด้วยน่ารักสุดๆ
เป็นเจ้าของที่ แล้วหงสีดำมาจากออสเตรเลียเนาะ
อืม
แล้วก็หง
ขาว
นี่ หงปากแดงครับนี่หงปากแดง
มาอาจารย์เทศนั้นเลยครับ
คอยาวมาก
อันนี้อาจารย์ครับ อาจารย์กำลังให้อาหารหงส์
ผมนี่จะเลี้ยงแล้วมาสองตัวสองตัวเลยเหรอคะ
ค่ะเป็นคู่คู่
อ๋อ
มันจะเป็นคู่คู่ถ้าไม่ใช่คู่เขาก็ เวลาช่วงฤดูเขาผสมเขาก็จะตีกัน
อ๋อ
แต่ก็เลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เด็กก็อยู่กันได้สองตัวนะอย่างอันนั้นอ่ะดำกับขาว
ค่ะ
ขาวเขาไม่มีคู่ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กหงดำเขาก็อยู่ด้วยกันได้ ตอนนั้นจะปล่อยคอกสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะ
มีสามตัว
ดูมันรอสิ
ไม่ไปอิสระแล้วก็ปล่อยคอกนี้ด้วยก็ไปไปแต่ไอ้คอกนี้มันไม่ไปไกลแต่ไอ้คอกนั้นชอบไปข้างหลัง
ใช่
มีคนบอกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหงส์ครับอาจารย์
เย็นแต่เย็นเขาก็กลับบ้าน
ลูกน้อง
เพิ่งเคยเห็น
อยู่นะคะ
ค่ะกลับ
หงส์เหรอ
เห็นเขากลับอยู่
แล้วก็กลับมาทำไมกลับมาสองตัวให้ลูกน้องพายเรือไปตาม
อ่า
ไม่เจอ
ถ้ามาตอนเย็นมันจะต้องสวยสุดๆเห็นบัวด้วย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
เห็นหงส์ด้วย นี่แหละ ชีวิตที่สดชื่น
อ๋อแต่ห่านมันจะไม่ได้มาตรงนี้เนาะ
มาค่ะปกติเนี่ยจะมาขอกินขนมปังเหมือนกันนี่ไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อจะอยู่ฝั่งรอบนอกเหรอ อ๋อห่านนี่มีตัวนึงตัวนึงนั่นก็ห่าน
ติดพันกรุงเทพ
นู้นกำลังมีกลุ่มหนึ่งกำลังเพิ่งมาครับอาจารย์นะ
ใครเลี้ยงอีกปวดหัวเลย
เออตรงนู้นมีห่าน
กลุ่มมาช้า
อ๋อห่านจะอยู่รอบอีกรอบหนึ่งเหรออีกอ๋อ
ข้างนอกค่ะข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก แต่ไม่แนะนำอาจารย์เลี้ยงห่านนะ
เราไม่เลี้ยง
ร้อง
ร้องเหรอ
ใช่แล้วเสียง
อาจารย์ไม่ได้จะซื้อห่านครับอาจารย์จะซื้อที่
<laughs> ร้องยิ่งกว่าหมาอีก
ใช่ ดังมากไอ้พวกนี้เสียงแค่นี้แหละ
แล้วอันนี้คือเสียง
เสียงแป้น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 น่ารักนะเสียง
อะไรคะ เสียง ที่ร้องเนี่ย
ดำหงดำ
หงดำเว้ยไม่หรอกน่ารักไม่ได้รำคาญ
มันไม่ตีเป็ดใช่ไหม
เสียงเขาจะเบา
ไม่ตีค่ะ เขาอยู่กันได้
กลับกล้องไง
เฮ้ยปลาโลมานี่เหมือนที่บ้านเราเลยอะ ปลาโลมาดินเผาเนี่ย
โอ้อาจารย์ ให้ดูข้างล่างอาจารย์มามองรูปปั้นหนูก็งงหูเขาเลี้ยงยันปลาโลมาเลยเหรอ
มีปลาโลมาสองตัว
ผมว่าเราเล็กเล็กกว่านี้
เมื่อกี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ
เล็กกว่านี้ของเราเป็นแบบ
ลองเอาปลาโลมามาปล่อย
อ่ะ พี่หมี
แล้วอาจารย์จะเลี้ยงไหมคะ
ไม่เลี้ยงอ่ะไม่ไหว
มาดูที่บ้าน
ให้เขาปล่อยไปได้
หงมาคะหงมาไหม
พื้นที่
ไม่เอา
อ้าวไม่เอาเหรอ
ปล่อยไปนี่แหละปล่อยไปให้อาจารย์ดูเล่นอย่างนี้ดีแล้ว เวลาอาจารย์ไลฟ์สด
หน้าดำมากเลยอ่ะเมื่อกี้มองคุณเจมไม่นี่เลยอ่ะ
ซอยสี่ เชื่อมซอยสี่ แต่ตรงนั้นคือสะอาดหน่อยมันไม่ค่อยมีบ้าน
พาไปดูแมว
อันนี้หงนะจ๊ะหงดำ อันนี้หงดำเมื่อกี้หมีดำอันนี้หงดำ อันนี้หงขาว ถ้าหงทองอยู่เซเว่น บ้านเจ้าของที่จ้ะพี่ตา
ได้หรอก แต่ว่าเรา
ดูสิเนี่ย
พี่หมีไปให้อาหารเขาซวบมือให้คนดูหน่อยเร็วคนดูอยากดูพี่หมีโดนซวบ
ไม่มีอาหารแล้ว
เอามือไปยื่นนะแล้วให้มันซวบมืออะ
ไม่เอา ไม่เอาครับ มา เขาไปไหนกันแล้ว ดูสวนดูสวน
อาจารย์บอกเดี๋ยวจะพาไปดูแมว
อ๋อดูแมวบ้านแมว
สวัสดีครับทุกคนใครไปวันที่2บ้าง
วันที่สอง
วันที่2 สิงหาที่หมอเสงครับ
เป็นไงอ่ะ
ใครไปบ้าง
เพราะเรามาเห็น
เอาก็ดีอะไรสดเหรอ
มืด
ไลฟ์อยู่ครับคุณเจมไลฟ์ครับ
นี่อยู่นี่อาจารย์นี่ไง
คุณเจมส์เขาดูแมวเนี่ย
ตัวนั้นลายสวย
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูก่อน
เหมือนฟาร์มสวนสัตว์เลยเนี่ย
อันนี้คือ บ้านแมวครับบ้านแมว
อ้วนนอนเลยอ้วน
บ้านแมวเห็นแมวมั้ยส่องมันเข้าไปดูแมวอยู่ในตะกร้านอนอยู่ในตะกร้า
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดู
เนี่ยตัวเนี้ยชอบไปสะกิดเขาเนี่ย
นี่
เมียวเมียว
นู่นในตะกร้าด้วยก็มีนู่นสองตัวนู่นในตะกร้านู่น
เอามีสีนี้สองตัว
มีบ้านหลายหลังเลยนี่
อัน นี้กรงส้ม แมวส้มมันเนี่ยมันส้มหมดเลยป่ะ
แมวแยกสี
มันจะมีสลับแค่บางตัวมันที่มันอยู่ด้วยกันได้
นู่นน่ะไอ้ตัวส้มอ้วนก็อยู่ตรงนู้นก็มี
ใช่นี่ก็มีส้มนี่แกงส้ม
อันนี้ไม่ใช่มีโชคมีชัย
ตัวนี้ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่ๆนั่นเลยป่ะ
ตัวนี้ใหญ่
เขาเลี้ยงสะอาดมาก
ดูเขาดูแลดีๆ
ดูดิผ้าบงผ้าใบกันแดดกันลมกันฝนอย่างดีกันยุงด้วยประเด็นอ่ะหมูติดมุ้งลวดด้วยอ่ะ
หมา หมาก็มีนะ สองชั้นนะครับอาจารย์
หมามีบ้านอ่ะ หมาคือมีบ้านด้วยนะจ๊ะเขาเข้าไปนอนในบ้านนะหมา
แต่ได้ยินเสียงคนเขาไม่เห่าหมาเห่าไหมคะ
ดูหมาดินี่ นี่มีบ้านของตัวเองอ่ะหมา
ปกติก็เห่าไหมคะเนี่ย
เออมีบ้านด้วยบ้านน่ารักมาก
เสียงคนแต่เขาไม่เห่าเนาะ แต่เขามองอยู่
เขามองอยู่
ดูบ้านหมาดิ
มองแต่ไม่เห่า
ดีกว่าบ้านเนี่ย
นี่หมาตัวใหญ่มาก
พันเหมือนไซไม่ใช่ไซบีเรียน
เหมือนหมาป่า
อ่ะ
อายุน่าจะเยอะแล้วมั้งคะเนี่ย
ฟินฟินฟินตั้งแต่หงกับบัวแล้ว
จริงๆมันดุมากดุมากเลยนะ
ฮะดุมากเลยเหรอ
แต่ว่าเขาก็เริ่มนิ่งขึ้นเพราะว่าเขาอายุเยอะ 15แต่มันก็ยังบึกแล้วก็ยังบึกอยู่
เราไปดูสวน
เราไปดูสวน
อาจารย์เดินระวังนะคะไม้มันผุๆอยู่ยังไม่ได้ซ่อม
นายใครคิดถึงพี่หมีนี่ไงพี่หมี
กล้วยไม้ยิ่งสดชื่น
สวัสดีครับทุกคน อาจารย์พาดูสวนที่ใหม่
สวยมาก
อ้าว
ผมไม่ได้มีแต่ปลาคาร์ฟนี่มีปลาแรดเผือกด้วยเนี่ย นี่ปลาคาร์ฟ สวยมากเลยบรรยากาศดีดีตรงนี้เป็นบ่อกอ
ไม่ใช่ใช้คุณเจมส์ถือกล้องครับคุณเจมส์ถือเอง คุณเจมส์แย่งพี่หมีถือ พี่การ
ประจำเนี่ยคนเขาอยู่เป็นครอบครัว บ้าน หลังก็มีเขา ค่ะ
นี่ไงพี่หมี
คนนึง แล้วเรามีลูกชายคนนึงก็ช่วยเขา แล้วส่งเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
จับสวนสวย ต้นไม้มันขึ้นกำลังดีเลยนะมันแบบมันขึ้นสูงอ่ะมันไม่รกอ่ะ
ถ่ายรูป
ใช่
คืนนี้อาจารย์ไม่ไลฟ์แล้วครับ
ไม่ไรแล้วครับพี่เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแต่เช้าจากทั้งวัน
จะมีคุย ต่อ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ ใครเข้ามาหาอาจารย์ได้แต่กี่โมงนะ
9 โมงเช้า
9 โมงเช้าครับ
ดูวิวตรงนี้สิ เจมส์ดูวิวสิ
อ่ะ ดูวิวตรงนี้อ่ะแคปรูปให้พี่หมีหน่อยเร็วแล้วส่งเข้ามาครับเหมือนการถ่ายรูปให้พี่หมี เป็นไง หล่อฉ่ำ สวัสดีครับ นี่
คุณเจมส์ชอบกินข้าวเหนียวส้มตำป่ะ
เออเพราะ
ไม่ชอบกินข้าวเหนียวน้ำพริกคนตื่นธรรม
ยากแล้ว นี่ต้นใหญ่ที่เขาเอามาลงเป็นไม้ล้อมหมดเลย
แล้วก็หมูด้วย
หมูทอด
ไม่อันนี้
หมู
หมู
ก็
ทอด
ทอดอร่อยมาก
ไหนรีวิวหมูเร็ว
ออกมาอยู่แล้วอะไรที่เหลือเป็นไม้ล้อม
เฮ้ยแบบไม่คิดคือเป็นคนชอบกินหมูแดดเดียวทอดแต่ว่า
สาระก็ไม้ล้อมเหรอ สาระก็ไม้ล้อม
เหนือความคาดหมายคือ
ไม่ร้องตาโต
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้ไม้ค้ำแล้ว
ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดเนี้ย
ใจร้อน
เออ
เอาจริงๆแต่น้องก็ชอบรสเค็ม
มันไม่โตไม่ทันเออไม่ลองไปซื้อที่ไหนมา
ใจ
เพราะเป็นคนติดเค็มอร่อยมาก
ต้นไม้
ทองนี่ก็มีตอนนั้นก็
สวัสดีทุกคนนะครับ
สามารถกินได้หนึ่งถุงเลยต่อมื้อ
คุณเจมส์ ดูช่องพี่หมีแล้วอย่าลืมไป follow ช่องคุณเจมส์ด้วยนะเดอะเจมนะครับเดอะเจมไปเร็ว
เดอะเจม
มีคลิปอาจารย์เยอะเลย จะพาน้องลิงไปหาอาจารย์ได้ไหม